響いてるのは君と僕のキス。
โอเคฮะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่เกม Minecraft เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Survival MMO นั่นเองฮะ แล้วถามว่าทำไมเราถึงบอกขนาดนี้ ถามว่าเขาจ่ายไหมใช่ครับเขาจ่ายครับ วันนี้เราจะมาพาชมเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเองนะฮะเนื่องจากเพราะอะไรเหรอเขาจ่ายครับผม <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มตั้งแต่จุดเกิดในตั้งแต่ spawn เลยกันเนาะ มันไปไหนแล้วนะ กูอยู่นี่ หลังนี่ หลัง นี่ คือ เฮ้ย เออจริง โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ได้มาตอนเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วกันเนาะ สิ่งที่เราได้มาเป็นเซตหินนะครับ มีทั้งหมดมีดาบ แล้วก็ shovel pickaxe แล้วก็ axe นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็น iron sword อย่างนะครับผม มันต้องอ่านว่าซอสแต่ทำไมเราชอบอ่าน sword ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันเป็นสิ่งที่เด็กไทยหลายคนทำใช่แล้ว แล้วจากนั้นก็เป็นอุปกรณ์ไม้เนาะจะไม่มีดาบให้ใช่แล้ว แล้วก็จะมีเป็นกล่องผสมพยาบาลนั่นเองจะเพิ่มทั้งหมด 32 HP ก็คือถ้า เกือบเต็มมาแหละ ทำอะไรอะ ทำอะไร โอ้ เอ้ยไปคิดโตะใช่ปะเดี๋ยวพาไปดูเลยแป๊บนึงเอาให้จบก่อน แล้วก็จะมีหนอนน้อยเป็นอาหารเล็กๆน้อยๆจากแอดมินนะฮะเรากินหนอนกันแล้วเนี่ย เราจะไปพาดพิงถึงเขาเขาแก่แล้ว แล้วก็มีโดนัทสตรอเบอรี่นึงอุ้ยอยากได้ช็อกโกแลตอะ แต่ช่างเถอะ แล้วก็จะมีเป็นโล่ไม้สุดแข็งแกร่งให้นี่นะ เดี๋ยวผมใส่ดู ก็คือวิธีการใส่ก็คือเอาไว้ตรงช่องนี้เลยช่องโล่ นี่ เพิ่มเลือดด้วยนะเพิ่มเลือด1 HP เนี่ยจะอยู่ข้างหลังเนี่ยผ้าคลุมบังอะ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่แอดมินให้ผมมาเนาะเป็นให้มาเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้ลืมไปใส่อย่างนี้ไม่ได้ต้องวิธีการใส่หมวกนะครับทับแฮทครับผม จากนั้นส่วนวิธีการใส่ปีกให้ก็เอาไว้ในช่องโล่นี่เองแบบนี้กูจะเกือบตายใส่ทิ้งเลือดลดอะเพราะว่ามันจะเลือดมันจะเพิ่มเนาะ หุยเต็ม200เนี่ย แล้วก็จะมีเป็นดาบนี้ให้ นี่ อันนี้คือสิ่งที่แอดมินให้ผมมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเลือกทีแป๊บนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าดาบไว้ทำอะไรได้เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนเงินเติมนะคะผม เป็นของเติมอย่างเซิร์ฟนี้อารมณ์แบบเงิน cash นั่นเอง เป็น อันนั้นเกม cash โอเคครับ อันนี้คือ1อันจะมีทั้งหมด ถ้าตีเป็นเงินจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ10บาทนั่นเองนะครับผม เอ้ย ผมลืมบอกไปว่าเขามี protect ให้ ใช่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็น mana ใช้เพิ่ม mana ก็คือไอ้ตรงสีฟ้าๆนะครับ ฮะ อะไร อะไร <laughs> อันนี้คือแอดมินให้ผมมาทั้งหมด150 บาทนั่นเองฮะ โอ้ย แอดมินใจดี จ้างเราเองให้เราตั้ง150 บาทเนี่ย โอเค ส่วนนี้จะเป็นดาววิเศษไว้สำหรับตีบวกไว้แล้วสำหรับอัปเกรดของนั่นเองนะ เดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เลือดผมเต็มละ เดี๋ยวผมจะบอกกันนะว่าทำไง วิธีการใช้ดาบนะครับ นอกจากเป็นดาบใช้ตี damage แล้วยังทำแบบนี้ได้ด้วย นี่ มันคือการพุ่งเอง โอเค ตรงนี้ครับเป็นโซน donate เองครับก็คือของเติมนะครับผม นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นดาบที่ผมได้มาเนาะเป็นดาบ tier 1เอง นี่ ไม่ใช่ ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราต่อดีกว่า นี่เลย ดาบ tier 1นี่จะเป็น tier 2นะครับผม นี่ tier 3มีดาบคิริโตะด้วย เป็นไง นี่ครับจะเป็นหมวกนะครับผม หมวกก็แบบหมวกน่ารักน่ารักแบบเนี้ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นไงน่ารักวะ น่ารัก มีหมวกฉลามด้วย นี่แหละ ตรงนี้จะเป็นปีกนะครับผม นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เอาไอติมแปะหลัง อันนี้จะเป็นพวก pickaxe นั่นเอง เป็นอุปกรณ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองแลกสักอันหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะ แลกอะไรได้บ้างวะ ไหนดูสิ แหละ <laughs> อย่างแรกดาบคิริโตะ ดาบคิริโตะต้องใช้39เคียส บอลแคส <laughs> ไม่เอา หนูไม่ใช่พี่นะ โอเค ไหนดูสิ เฮ้ย พี่เป็นน้ำหมวกฉลามปะ เอาไป หนูแลกกันละ เมา เอาไปไหนแล้ววะ เอาขึ้นไปทำแรงบนเราลงมา เด็กซนจริงๆเลยไปไหนแล้ววะ เอามันไปไหนแล้ววะ เอ็งเอาไปไหน อ่ะ อยู่ข้างล่างแล้วมา ข้างล่าง มันขึ้นไปทำไมอีกเราลงมาสิ อยู่นี่ โอเคอันเนี้ยดะเอามันเป็นเอาโยนไม่ได้ เทรดได้ปะ อ๋อทับเทรดได้ โอเคอะทับเทรดแล้วรับหน่อย โอเคอะเอาไปเอาให้ไม่ได้เอาไป กดอะไรกดสีเขียว ไหนใส่สิใส่ให้ดูหน่อย เฮ้ยฉลามกับผัว <laughs> จบแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันดีกว่า โอเคตรงนี้จะเป็น จุดอัปเกรดนะฮะไปวาร์ปไปโซนอัปเกรดนี่ นี่เลย นี่จะเป็น อันนี้จะเป็นโทเค็นนะเป็นเงินในเกมนั่นเองนะฮะนี่แหละเป็นสมุดอัปเกรดนั่นเองนะฮะนี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นสำหรับซื้ออันนี้จะเป็นซื้อ iron nugget นั่นเองนะฮะส่วนใช่ iron nugget นี่ ก็คือสำหรับใครที่อยากดูก็ มาดูได้ค่ะเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ให้ใต้ description เองนี่เลยเนี่ยอัปเกรดหัวฉลามพี่อะ แอดให้อุปกรณ์ใช่ แอดให้อุปกรณ์อัปเกรดมาทั้งหมด 5 อันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดคร่าวๆอย่างโอ้โห แอดพี่วิน หนูต้องเลือกระหว่างจะอัปเกรดของพี่หรือว่าจะอัปเกรดของหนูเว้ยเพราะของหนูใช้5ของพี่ไหนดูปีกดิ เฮ้ยปีกตีบวก ไหนดูซิ ไหน ตรงสปามันนั่งไม่ได้เปล่าว่าพูดถึงเก้าอี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูจุดนึงดีกว่า พี่วินมานี่มาเดี๋ยวอัปเกรดหมวกให้อันนึง นี่ครับผมวิธีอัปเกรดนี่ปีกผมเป็นเวล2แล้วใส่ แบะโอ้ยเจ็บ เฮ้ยเพิ่มเลือดมา2เลยทุกคน มาพี่วินมาเดี๋ยวเทรดอีกรอบมา ทับรับ โอเคเอานี่ไป เรางกเราให้อันเดียว กดแล้ว โอเคงั้นเราไปจุดอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ส่วนวิธีการกลับ spawn ก็เหมือนที่หลายๆเซิร์ฟเป็นนั่นเองค่ะทับ spawn ไม่ใช่ แหม ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเราค่อยมาเรื่อง iPhone 11 กันอีกทีเดี๋ยวเราไปพาไปดูจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่น่าแบบนำเสนอมากเลย เดี๋ยวนะว่าแต่มันทางไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดมันจะมีนี่ปะมันมี GPS ปะ วันนี้ไม่ชอบอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนั้นเลยแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นไปที่ spawn นี่นะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็น สูตรการ craft ของ ในโลกนี้ฮะ เป็นแล้วก็มีแลก item ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้เป็น warp ไป shop อันนี้ไปธนาคาร ตรงนี้เป็นร้าน protect อันนี้เรียกหน้าต่างสัตว์เลี้ยงนะคะ เซิร์ฟนี้สามารถมีสัตว์เลี้ยงได้นะ อันนี้เปิดหน้าต่างช่วยเหลือนะครับ ก็ ไหนดูซิวิธีการหาเงินมี ไป dungeon วิธีการจับสัตว์ อันนี้ก็ไปธนาคารนี่เองก็นะครับ อันนี้จะเป็นโทเค็นนะคะ เป็นหน้าต่างเงิน ประวัติของ item นำเหรียญไปแลกกับ NPC อะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่วะ ครับ หลายบาท <sighs> มีทั้งหมด0 บาทนี่เองฮะ นี่ดูตรงนี้เลย ทุกคน แล้วก็เราสามารถปิด GUI ไอมันเรียกอะไรนะ scoreboard GUI อะไรล่ะ ใช่ใช่ใช่ เริ่มปิดได้ละ นี่ครับผม วิธีปิดก็คืออันนี้ นี่ อันนี้เลย ใช่แล้ว นี่นี่นี่ทุกคนข้างหน้านี่นี่นี่ร้านที่ผมจะพามาเว้ย นี่เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ พี่วินรู้ปะไอ้ NPC เนี่ยทำอะไรได้ ลองกดคลิกขวาดู ต้องเปิดเสียงด้วย แบบพูดเหนือแบบโอ้โห เสียงเหนือเลยใช่ อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่นะนี่ ใช้มันจะเป็นของฝั่งนี้จะเป็นของเติมครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตังในเกมเนาะนี่เลย เป็นอันนี้เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะอะไรต่างๆนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนฝั่งนี้นี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ใช้เงินเหมือนกัน นี่เลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ที่เซิร์ฟอะไรครับ ไม่ใช่ เซิร์ฟอะไรดีเดียว อุตส่าห์เห็นไม่ค่อยได้พูด อุตส่าห์โยนไปให้ นี่ก็มีของต่างๆเนาะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้นะฮะผม ตรงนี้เป็นแก๊งในเซิร์ฟนะฮะ เราสามารถสร้างแก๊งได้เนาะต้องมีเงิน 50,000 ส่วนตรงนี้เป็นตลาดโลกนะคะ หรือที่ก็คือวิธีเปิดตลาดโลกก็ เอเฮนี่เลย โอ้ มีคนขาย โอ้โห คือของขายก็ถือว่าเยอะนะ เพราะบางทีบางเซิร์ฟนี่คือโล่งเลย ตรงนี้เป็น LuckyBlock เอง เอ้ย มีใบ cover ด้วย เอา ใช่ใช่พูดได้เกือบทุกอันเลย แต่ไม่ได้พาดูเฉยนี่ครับอาหารอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ตัวที่พูดได้จะเป็นตัวละครชายนะเพราะเหมือนว่าแอดมินคนเดียวพาก ตรงนี้จะเป็นจุด warp นี่นะฮะ นี่ warp เอ้ย แต่ก่อนพาไปดู warp มีจุดหนึ่งอยากนำเสนอ มันอยู่ตรงไหนวะ สักครู่ เดี๋ยวค่อยให้มันตัดเอา เดี๋ยวค่อยให้ คนตัดต่อสุดเก่งกาจตัดต่อ หาก่อนแป๊บนึง อยู่ไหนวะ ตรงนี้เป็นพยาบาลไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าแอดมินจริงๆเขาให้เน้นตรงไอ้เนี้ย แอดมินให้เน้นตรง วาร์ปอะแป๊บนะหาก่อน ไอ้จุดวาร์ปอะไอ้ตรง MC ตรงนู้นอะ ทุกที่อะนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เลย ทุกคน นี่ วิธีการขอแฟนแต่งงานนะ งื้อนะ ทำแมรี่ก็ตามปกติ เอ้ย ใช้เงิน2,000ชอบประโยคที่เซิร์ฟนี้เขียนมากเลย คือถ้าขอแล้วเขาไม่รับ แสดงว่าพี่น้องไม่ต้องร้องนะ โอ้ ฮะ เขาเขียน2,000น่ะ ฮะแมรี่ แล้วก็ชื่อเหรอ ก็2,000ดูดีๆมันเป็นจุด เออ โอเค แล้วก็ต่อไป เซิร์ฟเนี้ยคือเวลาทับแมรี่ TP อ่ะจะใช้เงินทั้งหมด 20 บาท ทับแมรี่ set home ก็คือเซตจุดบ้านของคู่รักนะฮะ ใช้เงิน300 บาท แล้วจากนั้นกลับไปที่บ้านฟรีครับผม โอเค งั้นเรา ไปจุดวาร์ปกันดีกว่า กดจุด spawn แล้วก็ มา ตรงนี้มาเป็นจุดวาร์ปนะครับผม จุดวาร์ปจะมี donate zone สร้างบ้าน สร้างบ้าน2สร้าง ฮะ สร้างบ้าน1สร้างบ้าน2แล้วก็สร้างบ้าน ก็คือมีสามมีโลกสร้างบ้านสามโลกเอง แล้วก็จะมีวาร์ปไป shop วาร์ปไปแบงค์ ไป dungeon เป็น dungeon boss นะคะ แล้วก็ไปอัปเกรดของ donate นั่นเองที่พาไปต่อเนาะ แล้วก็จะเป็น quest เป็นวาร์ปไปตีบอส ไม่ใช่ dungeon นะ แล้วจะเป็นวาร์ปไปจุดเฟอร์นิเจอร์ ด้านล่างจะบรรทัดสุดท้ายจะเป็น The End กับ PVP นั่นเองครับผม ไปตรงไหนก่อนดี เอา วาร์ปกับมา spawn ดิ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็คือผมจะพาไปหมดแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวผมลองพาไปตีบอสแล้วกัน นี่ จะมาจุด dungeon boss นี่คือทางเข้า dungeon boss นี่เองกดคุยกับ NPC นะนี่ dungeon boss อ่ะ ตามมาตามมา นี่ข้างหลัง มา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  เราไปตีบอสกันดีกว่า ตรงนี้เป็น NPC ดูแลทางเข้า กดคุยได้นารูโตะ skin คล้ายนารูโตะเลยอะ ผิดทางทางนู้นถูกแล้ว ขอโทษ จ้ะ <laughs> เราไปรีวิวไง อันนี้จะเป็นนักเคลื่อนย้ายในพริบตา โอ้สุดยอด เข้าไปเลย ท่านแน่ใจแล้วใช่ไหม ใช่ไปเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้จะเป็น item monster drop อ๋อ เป็นของที่ monster จะ drop นั่นเองนะฮะ ไหนไม่ งอแงดิ ฮะ ดาบไม่มีแรง ไม่ ดาบไม่แรงไม่มีแรงเดินอะไรเงี้ยปะ เนี่ย ได้เป็นน้ำมันของมัมมี่ โอ้ ทำอะไรได้ ไม่มีเขียน เสียงดังมาก ก็ประมาณนี้นะคะผม เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าไหม อันเนี้ยทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีไฟใช่ไหม มันเป็นเหมือน skill ของดาบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ทำให้ดูอีกทีแป๊บนึง นี่แบบนี้ ไม่รู้แล้ว ถ้าอันนี้เป็นจุด warp ไป dungeon 2นี่เองฮะ ก็คือเหมือนต้องทำ quest เนาะ อ๋อ นี่วิธีที่จะได้ก็คือ ต้องมีน้ำมันไอ้พวกนี้ก็ตามนี้เลย มันก็คือเป็นของที่ drop จากพวกมอนพวกนี้เอง เฮ้ย ผมว่ามันก็เจ๋งดีนะ ของ ว่าไงจ๊ะ เอ้า ไม่ตัด คลิปนี้ออกไปอ่ะ เจ้าตัวเห็นแน่ เฮ้ย ทุกคนผมได้นี่บวก XP 100 นี่ เฮ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า กลับ spawn ดีกว่า ไปกลับ spawn เวลาอยู่ในพวก dungeon พวกบอสอะไรอย่างงี้ ก็คือวิธีการกลับ spawn จะใช้เวลาประมาณ6 วินี่นะ เดี๋ยวผมพา เอา นั่งสายเขาจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูตรง world boss ดีกว่า เป็นโลกของบอส เอ้ยไม่ใช่นี้ ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ แน่ จริงๆมันทับวาร์ปได้นะทุกคน เนี่ย ไม่ต้องไปตรงแท่นเนาะ ก็ไป World Boss นี่เลย อันนี้เป็น World Boss World Boss อันนี้จะเป็นดาบที่ได้จากการตีบอสแล้วก็ ได้เป็นเอามาแลกเนาะของอันนี้เป็นของจิปาถะ นี้เป็นปีก นี้ยังไม่มีนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกของเวท ไหนไหนบอสไม่เห็นมีบอสเลย อุ้ยจิบ อุ้ยจิบ ไหนอะไม่เห็นมีบอสสักตัวเลย ไททันร่างกระดูกอะ ว่าไงจ๊ะ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ เอ๊ะ อะไร แอดมินเรียกอะไรวะ อ๋อ บอสยังไม่เกิด เอ้ยเชี่ย โอ้ย มันจะเกิดมันก็เกิดแบบนี้เลยเหรอ ใช่ใช่ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ World Boss ก็เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพาไปตรงจุด PVP กับ DN เป็น2ที่สุดท้ายแล้วกันนะ ไปดูเฉยๆเนาะ ไปที่ DN นะฮะ นี่เลยฮะ จะเป็นที่ DN นะ เขามีคำเตือนมาให้ด้วยนะคะว่า โลกนี้จะรีทุกๆ1เดือน แล้วก็อิเล็กทราไม่สามารถจะใช้ได้ และความสามารถของยศจะใช้ไม่ได้ในโลกนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็น DN Quest ซึ่งยังไม่มี ฝั่งนี้อันนี้คือ สามารถไป City โดยใช้เงิน 6,500 เอง ซึ่งเราไม่มีตังค์ ก็จะประมาณนี้นะนี่เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็ DN ปกติเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับกัน ใจเย็น เดี๋ยวเราว้าไปจุดพาไปดู PVP ที่สุดท้ายแล้วกันนะ ทำวาร์ปไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราปุ๊บ แล้วก็ไปจุด PVP เลย จะมีจุด PVP นั้นมี เป็น วับ1วับ2 3 4 5 แล้วนะคะผม เราไป1แล้วกันไปให้ดูเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันไหมเนาะ ก็เนี่ย ก็จะประมาณนี้ พี่วินลงมา PVP กันหน่อยเร็ว ทับวาร์ปอะ ฮะ พี่เป็นลูก เดี๋ยวนะ อยากบัมเนื้ออยากรู้ว่ามันต่างกันไหมอะแต่ไอ้วาร์ปจะอ้าว หนูอยากรู้ว่าแต่ละจุดมันต่างกันไหมอะ มา <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับงั้น สำหรับใครที่สนใจเล่นเซิร์ฟนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะทิ้งIP ไว้ให้ใต้ description นั่นเอง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่part คลิปหน้าเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ อยากให้ผมกลับมาเล่นเซิร์ฟนี้อีกนะคะผมก็ ไม่เอาปิดคลิปใหม่ดีกว่า เปลี่ยนที่ดีกว่า ซอสเก่งซอสตัดได้ โอเค โอเค เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่จ้างเลยอะ พูดดีๆ ซอสตัดออก โอเค มาตรงนี้ดีกว่ามา ตรง spawn ตรงจุด warp อะ เห็นไหมหลังเนี่ย อ่ะเอามาหนึ่งสองโอเคครับงั้น แป๊บนึงฮัลโหลฮัลโหลเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองโอเคครับงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากให้ผมกลับมาเล่นเซิร์ฟนี้อีกเล่น Survival ในเซิร์ฟนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์ด้วยนะคะผม เอ้ย งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again เจอกันค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ